สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกท่านทำข้าวเหนียวสังขยาทานกินเองนะครับอันดับแรกก็ต้อง ไปซื้อข้าวเหนียวนะครับข้าวสารเหนียวมาก่อนเอาอย่างดีเลยนะครับตอนซื้อมาจากตลาดแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาเตรียมอุปกรณ์กันครับ เทเลยนะครับ320 กรัมเป็นข้าวสาร เดี๋ยวเราจะไปแช่ครับ ผมจะย้ายภาชนะนะครับ ทำการล้างน้ำให้สะอาด แล้วแช่ไว้ประมาณ1 ชั่วโมงสำหรับข้าวสารใหม่ เรามาเตรียมส่วนของน้ำกะทินะครับ น้ำตาลทราย120 กรัม แล้วก็เกลือครึ่งช้อนชากะทิกล่องวันนี้ผมใช้กะทิกล่องนะครับ250 ml ยี่ห้อรสดี เทน้ำตาลทรายและเกลือที่เตรียมไว้แล้วนะครับลงไปในภาชนะที่จะใช้คน ตามด้วยกะทิ กล่อง250 ml รวมกัน แล้วเราก็มาคนให้เข้ากัน นำข้าวที่แช่แล้วนะครับครบ1 ชั่วโมงแล้วก็ มาเทให้สะเด็ดน้ำก่อนนะครับ เอาน้ำออกนะครับผึ่งให้สะเด็ดน้ำทำให้สะเด็ดน้ำก่อนที่จะใช้งาน นำข้าวเหนียวที่สะเด็ดน้ำแล้วนะครับมาใส่ลงไปในถ้วยฟอยล์ของเรา ใส่ลงไป ไม่ต้องมากนะครับ ในขณะที่น้ำเดือดนะครับเราก็จะ นำไปนึ่ง แล้วก็จับเวลาใช้เวลาประมาณ 30 ถึง 40 นาทีนะครับหรือจนกว่าข้าวจะสุก เรามาเตรียมหน้าสังขยากันครับไข่เป็ด1 ฟองไข่ไก่2ใบเตยที่เตรียมไว้ครับ กะทิ150 ml 150 ml น้ำตาลมะพร้าวที่เราตวงไว้แล้วครับ ใส่ลงไป เราต้องขยำนะครับผมจะไปล้างมือให้สะอาดก่อน เสร็จแล้วเราจะกรองนะครับ กวนเสร็จแล้วเราก็จะกรอง ตอนนี้ข้าวเหนียวเราก็สุกแล้ว เพราะว่าเปลือกไข่เมื่อกี้เราเคาะแล้วเปลือกไข่มันลงไปนะครับเราต้องกรองให้เรียบร้อย กรองเสร็จแล้วก็เอาไปเท นี่ก็จะใส่ให้เต็มถ้วยเลย เลยทานอร่อยอร่อยก็ใส่หน้าสังขยาเราจะเปิดทุกๆ7 นาที4 ครั้งนะครับ เรามาพิสูจน์กันว่ามันสุกหรือยัง เหลืองแล้ว ถ้าจิ้มขึ้นอย่างนี้สุกแล้วนะครับไม่มีน้ำหยดลงมาเนี่ยถือว่าสุกแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ ฟูฟ่องเลย